สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ 4 สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญญี่ปุ่นบอกว่าไม่ควรทำก่อนนอน นอกจากการนอนไม่หลับแล้วนะครับ การนอนหลับที่ไม่สนิทระยะยาว ก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและใจ ทำให้ผิวพรรณหยาบกร้าน และอาจทำให้อ้วนได้ง่าย ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับของประเทศญี่ปุ่นแนะนำว่า ไม่ควรทำสิ่งต่อไปนี้ก่อนเข้านอน เพราะจะส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับสนิท เรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้าง 4 สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญญี่ปุ่นบอกว่าไม่ควรทำก่อนนอน มีดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ข้อที่ 1 ปิดผ้าม่านมิดชิด การปิดผ้าม่านมิดชิด จนไม่เห็นแสงอาทิตย์ในตอนเช้า เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ เพราะแสงสว่างจะแทรกผ่านรูผ้าม่าน จะผ่านเข้าสู่เปลือกตา และปลุกให้คนเรารู้สึกตัวตื่นนอนขึ้นมาด้วยความสดชื่น เมื่อคนเราได้รับแสงอาทิตย์ในตอนเช้า นาฬิกาชีวภาพจะเริ่มตั้งเวลา และหลังจากนั้นนะครับ อีกประมาณ 15 ชั่วโมง ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เรารู้สึกง่วง และนอนหลับสนิทในตอนกลางคืน การปิดผ้าม่านสนิท จะไม่เปิดโอกาสให้นาฬิกาชีวภาพในร่างกายทำหน้าที่ได้ตามปกตินะครับ ข้อที่ 2 นะครับ ออกกำลังกายอย่างหนักหลัง 3 ทุ่ม มีคำแนะนำนะครับว่าการนอนหลับที่สนิทของคนเราไม่ควรออกกำลังกายอย่างหนักหลังเวลา 3 ทุ่ม เพราะการออกกำลังกายจะเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจทำให้ตื่นตัวจนนอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิท หากยุ่งจนไม่มีเวลา การออกกำลังกายโดยการบริหารร่างกายเบาๆ และการนวดตัว จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดได้ดี และไม่ส่งผลเสียต่อคุณภาพการนอนหลับนะครับ ข้อที่ 3 คิดเรื่องต่างๆ ก่อนเข้านอน ในช่วงเวลาสำคัญก่อนนอนนั้นนะครับ คนจำนวนมากมักนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างวัน ดังนั้นนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการคิดถึงเรื่องที่ทำให้เครียด หากจะคิดก็ให้คิดถึงเรื่องที่ดีในแต่ละวัน เพื่อให้สมองรู้สึกผ่อนคลาย มีความสุข หลับได้ง่าย และหลับสนิทนะครับ ข้อที่ 4 อ่านหนังสือและดูหนังก่อนนอน คนจำนวนมากนะครับมีงานอดิเรกเป็นการอ่านหนังสือและดูหนังก่อนนอน แม้ว่าหลายคนคิดว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนก่อนนอน แต่ก็ควรระวังว่าไม่ควรเลือกหนังสือ หรือหนังที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้น คิดตามหรือเครียด เพราะจะทำให้สมองตื่นตัว และส่งผลให้นอนไม่หลับ หรือนอนหลับไม่สนิทได้ อีกทั้งควรหลีกเลี่ยงหนังหรือซีรีส์แบบต่อเนื่อง เพราะจะทำให้เกิดความกังวลในเนื้อหาตอนต่อไปนะครับ หลายคนอาจไม่คาดคิดนะครับว่ากิจวัตรเล็กๆน้อยๆที่มีผลต่อคุณภาพการนอนหลับ ลองสังเกตดูนะครับว่าสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นมีผลต่อการนอนหลับของผู้ชมหรือไม่ หากมีผลก็ลองปรับเปลี่ยนลดละเลิก การนอนหลับสนิทจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในวันถัดไป เสริมสร้างสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง และช่วยให้เราไม่แก่เร็วขึ้นนั่นเองล่ะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก new.livedoor.com หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ